เคลมียอดแล้ว มีใบแล้ว จะเก็บไปใบเดียว โตเร็วนะเนี่ยค่ะ เก็บไปสองใบ เก็บไปสามใบแล้วกัน สี่ใบ ไม่แก่นะ สีแบบนี้เหมือนแก่ แต่อร่อยค่ะ เนี่ย อีกหน่อยใบพวกนี้มันจะใหญ่ ตายนะเคล คิดว่าไม่ตาย เพราะมีใบอ่อน ไม่น่าจะตายค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ แตกใบอ่อน คิดว่าไม่ตายค่ะ ตรงจุดนี้เป็นสีม่วง ไม่น่าจะตาย เดี๋ยวมาดูอีก เดือนหน้า แสดงว่าเคลทะเลเนี่ยชอบอากาศเย็น นี่ เห็นไหมคะ เมล็ดเล็กๆมันร่วงลงนะ แต่เคลไม่ได้งอกขึ้นมามากมาย ตรงนี้เป็นสีม่วง อันนี้งามค่ะ ใบเริ่มใหญ่แล้ว ดูสิ นั่นน่ะ กอเริ่มใหญ่ โอ้ ตอนนี้ยิ่งงาม เนี่ย งามเลย ใบเริ่มใหญ่จริงๆ นี่ดูใบนี้ค่ะ โอ้ ที่เก็บแค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้กิน อ่ะ งามมาก ไหนลองเอาใบอีกใบงั้นใบนี้ ใบนี้ ใบนี้ โตนะ นี่ก็ไม่ตายหรอก เพราะมองเห็นใบอ่อนนั่นค่ะ ไม่ตายง่ายๆอ่ะ งามแล้ว มีผักขม มีผักขมเม็กซิกันด้วย โอ้โห งามแล้ว นี่ค่ะ กอใหญ่เลย อืม เก็บใบนี้ ขอใบหนึ่งนะ โอ้ โน่นตรงนั้นอีกค่ะ แล้วขอใบหนึ่งเอาใบไหนดี เอาใบนี้ อ่า มันซูมอยู่ เอาใบนี้ พอแล้วคราวนี้ไม่เก็บแล้วนะคะ มันเยอะแล้ว โอ้ ต่างจากที่พามาดูเมื่อเดือนที่แล้ว ที่เม็ดเขาเริ่มร่วงไปอะ งามแล้ว ก็เริ่มใหญ่อีกแล้ว งามจังเลย ไม่เก็บอีกแล้วนะคะ เพราะว่าที่เก็บไปนั้นก็เยอะแล้ว ดูใบเนี้ย ใบแก่ๆแบบเนี้ย พอต้มให้สุกมันก็อร่อย งามจัง ดู งามมากเลยอะ
คนเดินไปเดินมา คุยกันเสียงดังมาก จึงต้องขอปิดเสียงนะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว ใบเคลไม่ได้มากมายแบบนี้นะคะ มีใบอ่อนอีกเยอะ เดือนหน้าจะไปดูอีก จะเห็นว่าเดือนหน้านะคะ ใบเคลจะ คือเคลจะเป็นกอใหญ่มาก มองแทบไม่เห็นพื้น เพราะว่าเคยไปเห็นเมื่อปีที่แล้ว แต่ไม่รู้ว่านี่คือเคลทะเล ได้บอก อุ้ย นี่มันใบคะน้าหรือว่าใบกะหล่ำ ทำไมมันใบใหญ่แบบนี้ จะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งเดือนหน้า แล้วก็จะเห็นความต่างเลยค่ะ ยิ่งใกล้ๆหน้าหนาว ใบเคลจะใบใหญ่มากค่ะ ใบใหญ่จริงๆ ได้เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว หลายกอนะคะ ประมาณ คิดว่าประมาณสิบ สามสิบสี่กอ อาจจะยี่สิบกอซะด้วยซ้ำ เพราะว่ากอใหญ่ๆ ที่มันมองเห็นเป็นกอเดียว มันจะเป็นกอเล็กๆ อยู่ติดกัน มันก็เลยมองเห็นว่าเป็นพุ่มเดียว ดูสิ เม็ดมันร่วงอยู่ตรงนั้น ยังแตกใบอ่อนอีกเยอะเลย นั่นค่ะ เม็ดนะนั่นน่ะ ดูใบแก่ๆ แต่พอเอามาต้มให้เปื่อย ไม่ต้องต้มให้เปื่อยค่ะ ต้มสักประมาณ สามสี่ นาทีก็กินได้แล้ว ถึงได้เก็บใบค่อนข้างเหมือนกับว่าแก่มาค่ะ แต่ว่ามันใบมันเยอะที่เก็บมาก็คงไม่ทำให้ต้นเคลตาย ชอบมากเลย ชอบจริงๆ เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ อืม ใบอ่อน ใบนี้ก็สวย มันเป็นพืชที่แปลกมากๆเลยค่ะ ดอกก็มีกลิ่นหอม ดอกอร่อยจริงๆ แต่เม็ดกลมๆ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ เม็ดเคลทะเลเนี่ย นั่นน่ะ กอเบ้อเร่อเลย ใบงามงาม ใบเริ่มใหญ่ นับวันจะ นับวันจะใหญ่ ใบจะใหญ่ออก ใหญ่ออก ต่อไปก็จะมองไม่เห็นดินเลยค่ะ มองเห็นแต่ใบ ดูสิใบเนี้ย ยาวตั้งสามคืบ สามคืบจริงๆนะคะ ส่วนใบอ่อนก็จะโผล่ขึ้นมาตรง ตรงกลางกอ เรียกเป็นกอดีกว่า เท่าที่สังเกตดู เคลทะเลไม่ได้มีอยู่ ทุกชายฝั่งทะเลนะคะ จะมีอยู่เป็นบางแห่งเท่านั้น นี่ ใบอ่อน คอยดูสิเดือนหน้า ที่เป็นว่างๆตรงก้านใบจะไม่มี เพราะว่าใบมันจะใหญ่ขึ้น มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วตรงกลุ่มนี้ใบมันก็จะใหญ่ออก ที่เก็บมาเอามาต้มใส่บะหมี่เกาหลี แล้วก็เติมลูกชิ้นลงไปด้วย อร่อยดี แต่ยังไม่ผัดนะคะ เนี่ยดูใบอ่อนนะ นี่กอเนี้ย กอเนี้ยใบเริ่มแก่ หมายถึงว่าใบอ่อนนะคะ เริ่มเป็นสีเขียว โอ้ดูเคลทะเลเนี่ย ดูเพลินเลยนะคะ เดินดูกอนั้นกอนั้นกอนั้น โอ้ มีความสุข ที่ไม่เก็บมามาก เพราะว่าทุกครั้งที่เก็บมากินไม่ทัน นี่ก็เกิดอยู่ในกอหญ้า เนี่ยที่ว่างๆเนี่ยอีกหน่อย ใบเคลก็จะโต เนี่ยคิดว่าตรงจุดนี้ไม่ตาย ที่ว่าไม่ตายเพราะว่ามันจะมีใบอ่อนๆโผล่ขึ้นมา เพราะรากเคลทะเลนั้นจะยาวมาก เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย ไม่ตายนะ ไว้เดือนหน้าจะพาไปดูอีก เนี่ยเห็นไหมคะ ใบอ่อน ใบอ่อนโผล่ขึ้นมาจากราก รากอยู่ใต้ดิน รากลึกจริงๆ เพราะลองขุดต้นเคลทะเลต้นเล็กๆ ดึงไม่ขึ้นเลย มัน มันขาด เพราะว่ารากลึก ใบนี้ใบเบ้อเริ่มเลย อุ๊ย มีความสุข เดินดูเคลทะเล ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ